ซึ่งขณะนี้ค่ะการประชุมทางวิชาการการวิจัยทางการศึกษาระดับชาติครั้งที่ สิบเจ็ด ในธีมการพลิกโฉมการศึกษาไทยเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะได้เดินทางมาจนถึงช่วงเวลาที่สำคัญกันแล้วนะคะนั่นคือการมอบรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นให้แก่นักวิจัยค่ะโดยการมอบรางวัลในครั้งนี้นะคะจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนั่นคือกลุ่มผลงานวิจัยของครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวนสองรางวัลและกลุ่มวิทยานิพนธ์ผลงานวิจัยของอาจารย์มหาวิทยาลัยมูลนิธิหน่วยงานและองค์กรทางการศึกษาจำนวนสี่รางวัลค่ะรวมทั้งสิ้นนะคะหกรางวัลด้วยกัน นี่คือช่วงเวลาสำคัญนะคะที่ทุกท่านจะได้มาแสดงความยินดีร่วมกันนะคะให้กับบุคลากรในแต่ละภาคส่วนค่ะที่ได้ทุ่มเทส่งผลงานวิจัยเข้ามานะคะจนสามารถคว้ารางวัลผลงานวิจัยดีเด่นในครั้งนี้ได้ซึ่งณขณะนี้นะคะแต่ละท่านก็พร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นสู่บนเวทีเพื่อรับมอบรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นค่ะสำหรับท่านนักวิจัยนะคะที่ได้ส่งผลงานเข้ามาจะกลายเป็นต้นแบบในผลงานวิจัยต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนเพราะว่าผลงานวิจัยเหล่านี้นะคะจะสะท้อนให้เห็นการขับเคลื่อนและการพัฒนาการศึกษาของประเทศไทยเราค่ะและสำหรับในช่วงเวลาสำคัญในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญดรสวัสดิ์ผู้ทองรองเลขาธิการสภาการศึกษาให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลผลงานวิจัยบนเวทีค่ะ เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ ท่านผู้เข้าร่วมประชุมนะคะณห้องประชุมแห่งนี้รวมถึงท่านผู้ชมที่ตามรับชมอยู่นะคะเรามาร่วมแสดงความยินดีไปพร้อมๆกันค่ะลำดับต่อไปจะเป็นการประกาศรางวัลในกลุ่มผลงานวิจัยของครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวนสองรางวัลโดยรางวัลแรกผลงานวิจัยระดับดีเด่นซึ่งผู้ได้รับรางวัลได้แก่ นางจันจิราชัยอินทรีอาจเจ้าของผลงานวิจัยระดับดีเด่นในหัวข้อการพัฒนาสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์ทักษะการสร้างสรรค์และนวัตกรรมตามเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน เอส ดี จี ด้วยการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง สเต็ม ศึกษาแบบ ซิกซ์ อี Learning ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเคมีอินทรีย์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมปีที่ห้าโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญรับมอบประกาศนียบัตรนะคะ ยินดีด้วยนะคะ นี่คือผลงานวิจัยระดับดีเด่นค่ะกับคุณจันจิราชัยอินทรีอาจค่ะ รางวัลที่สองผลงานวิจัยระดับดีผู้ได้รับรางวัลได้แก่ นางสาวสิริพรชอบสะอาดเจ้าของผลงานวิจัยระดับดีในหัวข้อเรื่องผลการจัดการเรียนรู้วิชาสุขศึกษาโดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับแผนผังมโนทัศน์ที่มีต่อความสามารถในการคิดอย่างมีวิจารณญาณและความสามารถในการแก้ปัญหาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ขอมอบประกาศนียบัตรนะคะ ให้กับผลงานวิจัยระดับดีในสาขานี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับคุณสิริพรชอบสะอาดค่ะ ต่อไปจะเป็นการประกาศรางวัลในกลุ่มวิทยานิพนธ์ผลงานวิจัยของอาจารย์มหาวิทยาลัยมูลนิธิหน่วยงาน และองค์กรทางการศึกษาจำนวน สี่ รางวัล ซึ่งในกลุ่มนี้มีผู้ได้รับรางวัล ผลงานวิจัยระดับดีเด่นถึง สอง ท่านด้วยกัน โดยท่านแรกได้แก่ นางสาวรมิดามหันตมักเจ้าของผลงานวิจัยระดับดีเด่นในหัวข้อเรื่อง การประยุกต์การใช้วิจัยอิงการออกแบบ ในการออกแบบกระบวนการเพื่อเสริมสร้างความงอกงามทางใจ หลังเผชิญเหตุการณ์วิกฤต และการรับรู้การสนับสนุนทางสังคมในเด็กยากไร้ เช่นเดียวกันนะคะ เราขอมอบใบประกาศนียบัตรให้กับผลงานวิจัยระดับดีเด่นค่ะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับคุณรมิดามหันตมักค่ะ และท่านที่สองที่รับรางวัลผลงานวิจัยระดับดีเด่นเช่นกัน ได้แก่ นางสาวจุฬาลักษณ์พัฒนามาศเจ้าของผลงานวิจัยระดับดีเด่นในหัวข้อเรื่อง การพัฒนามโนทัศน์หลักการใช้ภาษาไทย และความผูกพันในการเรียนภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยใช้แนวคิด Gamification ร่วมกับเทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ ขอใช้โอกาสนี้นะคะในการมอบใบประกาศนียบัตรให้กับผลงานวิจัยระดับดีเด่นค่ะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับคุณจุฬาลักษณ์พัฒนามาศค่ะ ถัดมาเป็นรางวัลผลงานวิจัยระดับดี โดยผู้ได้รับรางวัลได้แก่ นายวัชรพลบุญประกอบ เจ้าของผลงานวิจัยระดับดีในหัวข้อเรื่อง การพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะการเป็นผู้ประกอบการนวัตกรรมสีเขียวสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ สำหรับท่านนักวิจัยหลาย ๆ ท่านคงอยากจะได้เห็นแล้วก็ได้เห็นแนวคิดนะคะผ่านงานวิจัยที่แต่ละท่านนะคะได้รับรางวัลในปีนี้นั่นเองค่ะ เช่นเดียวกันขอมอบใบประกาศนียบัตรนะคะให้กับผลงานวิจัยระดับดี ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับคุณวัชรพลบุญประกอบค่ะ และสุดท้ายเป็นรางวัลผลงานวิจัยระดับชมเชย โดยผู้ได้รับรางวัลได้แก่ นางสาววราลีทองแก้ว เจ้าของผลงานวิจัยระดับชมเชยในหัวข้อเรื่อง การพัฒนาชุดฝึกอบรมการนิเทศทางไกลสำหรับนักศึกษานิเทศ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ การส่งเสริมเครื่องมือและกระบวนการเรียนรู้เหล่านี้ล่ะค่ะ ที่อยู่ในผลงานวิจัยนะคะที่ได้รับรางวัลในแต่ละกลุ่มในปีนี้ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมเป็นเกียรติในการถ่ายภาพร่วมกันค่ะกับดรสวัสดิ์บนเวทีนะคะ นักวิจัยที่รับรางวัลทั้งหกท่าน ขอบคุณทุกความทุ่มเทนะคะ แรงกายแรงใจ รวมถึงความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ ให้กับผู้เรียนรวมถึงทักษะของบุคลากร โดยใช้เทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือให้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ค่ะ ทุกท่านมองกล้องด้านหน้านะคะ ยิ้มฝากไปถึงท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันอยู่ ค่ะ ขออนุญาตถ่ายภาพ ภาพนี้อีกหนึ่งช็อตนะคะ ตอนนี้ท่านผู้ชมหลายท่านแสดงความยินดีผ่านทางช่องทางออนไลน์มานะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องประชุมนี้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับนักวิจัยทั้งหกท่านค่ะ และต้องขอขอบพระคุณดรสวัสดิ์ผู้ทองรองเลขาธิการสภาการศึกษานะคะ ที่ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลผลงานวิจัย ขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งค่ะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะกับนักวิจัยทั้งหกท่านที่ได้รับรางวัลด้วย ดิฉันเชื่อมั่นอย่างยิ่งนะคะว่าผลงานวิจัยทางการศึกษาเหล่านี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของผลลัพธ์อันงอกงามนะคะที่จะมีส่วนสำคัญในการพลิกโฉมการศึกษาไทย เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ และสำหรับการจัดประชุมทางวิชาการการวิจัยทางการศึกษาระดับชาติครั้งที่ สิบเจ็ด ในครั้งนี้ ดิฉันจุติมาพินโยพานุสกุล ในนามของตัวแทนสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ต้องขอกราบขอบพระคุณหน่วยงาน ซึ่งเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดการประชุมในครั้งนี้ ขอขอบคุณกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษากสศ องค์การยูนิเซฟประเทศไทยสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สป สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพท สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สอส ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย ที่ประชุมคณะกรรมการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏค่ะ อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณนะคะ วิทยากรนักวิจัยท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะที่อยู่ภายในห้องประชุมแห่งนี้รวมถึงทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมผ่านการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook OEC News สภาการศึกษาและเว็บไซต์ เอช ที ที พี ซิม เซเว่นทีน ดอท โอ เอ็น อี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะและบัดนี้การประชุมทางวิชาการการวิจัยทางการศึกษาระดับชาติครั้งที่ สิบเจ็ด ในธีมการพลิกโฉมการศึกษาไทยเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนดำเนินมาจนเสร็จสิ้นแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านจะได้เก็บเกี่ยวความรู้และเป็นประโยชน์ในการต่อยอดและการพัฒนางานวิจัยทางการศึกษา และทุกๆท่านนั้นล้วนเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนพลิกโฉมการศึกษาของไทยค่ะพบกันได้ใหม่อีกครั้งค่ะในการประชุมทางวิชาการการวิจัยทางการศึกษาระดับชาติครั้งที่ สิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ